เริ่มครับ
สวัสดีครับพระอภิรักษ์อภิชโยนะครับ ก็วิทยากรก็คุยสนุกนะครับ บรรยากาศการเรียนก็หลายๆอย่างไม่เคยรู้มาก่อนว่า แม้แต่ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เห็น ก็ยังขายได้บางทีเรามองแค่ตันๆเฉพาะพื้นที่ที่สายตาเรามอง ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาบอกว่าคนจะประสบความสำเร็จได้มันมี2อย่างจริงๆท่านอาจารย์ มีอยู่มีโมเดลและมีเทรนเนอร์แน่นอนเราตอนนี้เรามีโมเดล มีอาจารย์เป็นโมเดล และมีเทรนเนอร์คืออาจารย์เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับขอบคุณมากครับ
ลงมาครับนิมนต์ครับนี่ครับผม ท่านพี่มาต่อเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อศักดิ์สิทธิ์ศรีกจรครับทำจิวเวลรี่อยู่เปิดร้านอยู่จริงจังอยากขยับของตัวเองเข้าไปลงขายใน eBay ปรากฏว่าขายได้จริงๆครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีวิธีการคิดแบบใหม่กับ dropship ใช่ไหมครับอาจารย์
อือฮึ
ว่าจะพัฒนาตัวเองเป็น dropship ในคราวต่อไปครับขอบคุณครับ
ได้เลยขอบคุณมากครับ มาต่อเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อรัฐนะคะ มาเรียนคอร์สนี้ก็เพราะว่าอยากทำ dropship อะค่ะ แล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เทคนิคใหม่ๆไปมากมายค่ะ คอร์สนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ สุดท้าย
สวัสดีค่ะ ชื่อวันค่ะ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าไปลองทำเองหรือว่าศึกษาด้วยตัวเองนี่อาจจะช้าหรืออาจจะไม่รู้อะค่ะ แต่วันนี้นี่อาจารย์นี่ ให้ความรู้เยอะมาก ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้แบบเรียนกับคนที่มีประสบการณ์จริงอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่อาจจะแบบไม่ได้เท่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ